กลับไปนิววันนี้จะมาเล่น Minecraft กันอีกแล้วแล้วเอาปะ
อยู่นี่ของอยู่เขาอยู่ที่ตัวออฟ
คลิปหัดยัง
ของเราก็อยู่ที่ตัวออฟนั่นแหละ เต็มเลย
หาคลิปยังออฟ
อัดคลิปอยู่เนี่ย
เจอเสื้ออะไรด้วย
แป๊บหนึ่ง
เวล มาเราเอาของมา
เอาให้คุณหินด้วยไหม
ซ่อม ที่คุณเห็นเอาแค่เป็นเหล็กหินก็พอนะเหล็กหินก็พอ
อ่ะ
มันเป็นหินอะเพราะว่าเดี๋ยวก็ตาย
เอาดินด้วยใช่ไหม
โอ้โหจะพังแล้วเนี่ย
ใช่ อันนี้ของดี
เอามา
เอาไป
ทำ pickaxe ที่จะพังมาให้เราทำไมวะ
ตัวทีเอาไปแค่อันที่พังให้ออฟนะ
เอาใส่กล่องนะ
เออ
เชื่อตรงนี้มันอยู่ใกล้เกินอ่ะเดี๋ยวกดผิดอีก จะสร้างบ้านยังไงวะเนี่ย ไม่รู้สร้างยาก ตกไม่เลิกจริงก็เกมนี้
เออจริงตกไม่เลิก
แป๊บๆก็ตกแป๊บๆก็ตกแล้วไม่เป็นไร
เราไปตัดไม้เอา
ที่ไปเก็บของแล้วเด็ก
ฮะ เอาไปตัดต้นไม้ก่อน แล้วก็ไปหาข้าวหาปลากิน
ตัดต่อกันดีกว่านะมันนาน เฮ้ยเชี่ยตีกูวะ
ปอ
ฮะ
เอามันกดผิด
ก็เลย
ตัดกด
ยกเลิกอะ ไม่
เดี๋ยวทำไมอ่ะ
เหมือนเดิมเลยปะ
อุ้ยได้ซีมมาตั้งสามอันเนี่ย
เย่ เย่
ก็ไม่ค่อยแย่ถึงขนาดนั้นก็ได้
โอ้ยแกะเชี่ย แกะเชี่ย แกะมันมาชนเรา แกะมาชนเราใช่ไหม โควิด 10,000
โควิด-19 ต่างหาก ออฟรู้ความหมายของโควิด-19
แปลว่า
ไอ้19เนี่ยออฟรู้ความโอ้โห ขายขนาดนั้นเลยเลย หมูมันไม่มีเนื้อให้กินน่ะ
รอมืดอีกรอมืดแล้วก็นอนแค่นั้นเองเพิ่มไม่เพิ่มมืด
ไม่7
โยน
อ๋อมีไม้อยู่15นะ
คลิปอะ
คลิปไม่ทันแล้วเอาดันกด นั่นมาไป
ทำไมดิ
ฮะทำไมอ่ะ
ทำไมอีกทีดิ
ไม่รู้สิว่าจะได้เปล่า
ก็แปลกๆหน่อยเดี๋ยวนี้เห็นตัดด้วย เขาก็แค่ทำเหมือนเดิมอะ0 จุดอะไรไม่รู้
3 2 1ขอโทษที่แบบ
อีกแล้ว
อันนี้มันไอ้นี่เยอะอ่ะมันแบบ บอกไม่ถูก
ไอ้เหี้ย
อะไร
Creeper
เดี๋ยวคลิป
อ้าวแมน
โปโปคลิปคลิปคลิปโปโป
โทษคำหยาบโทษคำหยาบด้วย
คลิปคลิปคลิปโอ้แม่
เมื่อกี้
เอา มาแล้ว เอาอยู่ข้างล่างเลยเหรอ
พูดคำหยาบไม่ได้เหรอได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าแบบเต็มหน้าเลย
ปาร์ตี
โอ้ย้ไปนอนไปนอนไปนอนมืดแล้วมืดแล้ว
มา
creeper แม่งบึ้มกูตาย เก็บตาย
กุ๊กมันแบบมันก็ดีแล้วอ่ะ
ไม่สวยอ่ะ
ก็ได้โอ้
ไม่เขาทำแบบนี้กัน
เรื่องเยอะ
ไม่เรื่องเยอะเขาทำแบบนี้กันแบบสวยๆอ่ะ
เรื่องเยอะ
เขาไม่เข้าใจอ่ะคือการสร้างบ้านอ่ะ
เรื่องเยอะ
เออเรื่องเยอะเรื่องเยอะสิ
ป๋อนั่นแหละ
เอาไม่เคยเรื่องเยอะใช่ไหม
ไม่เคยอุ๊ยเอาไม่ตาย ดีอ๋ออย่างนั้นเหรอ
เออแบบนี้กัน
เออไม่บอกก่อนเหรอ
ไม่รู้ว่าเขาจะรีบวางอ่ะ ไม่รู้ผมไม่ได้บอกเขาว่าจะวางไหมเราเพิ่งเห็น
เดี๋ยว
เปลืองมา
ปอต้องการหินแบบไอ้นี่ไหมอะแบบ stone brick อะเอาไหมเอาไหมหรือว่าไม่
เอาเยอะ
โอเค งั้นเอาไปแค่นี้ก่อนนะ16หรือว่าไม่พอน่าจะไม่พอแน่เลย
ไม่รู้ เออว่าไงเนี่ย เรามี48เอง
เอาไป64ไปเลย เอาไปซะ
บ้านเกมนี้สร้างโคตรยากเลยบ้านนะ ก็เป็นแบบว่าบ้านสวย
เก็บของระหว่างทางด้วยมีอะไร อ่ะ อุ้ยเกือบไม่รอด
มันไม่ตกหรอกตกไงก็เดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ได้ ไม่ตกก็ตาย
ไม่ถ้าเอาตกไปเอาตาย เอาไปเยอะๆเลยเอาพอกินเนื้อนะ
เลย
อ่ะโอ้โห
ไม่หมดไหม
เนื้อจังเยอะเอาไปเนื้อเอาไป
มี
เดี๋ยวแบ่งเอาแบ่ง เอากินหนึ่งชิ้นปอกินหนึ่งชิ้นก็เท่ากัน
หาได้แค่นี้
ใช่เอาพอได้แค่นี้
งั้นเดี๋ยว part ต่อไปเลยนี่มั้ยล่ะ
ทำอะไร
part ต่อไปไงเดี๋ยวเราไปสำรวจโลกกว้างกว่าเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ไปกัน
เดี๋ยว
ลอน
ทำไมอะ
เราจะได้หาอุปกรณ์ทรัพยากรไงอ๊อฟ เราไม่ต้องอยู่นั่งอยู่บ้านแบบเนี้ยอยู่บ้านทำอะไรได้ขี้เหรอ
เดี๋ยวแป๊บโอเค
เราต้องเดินทางกันบ้างแล้วเราไม่ได้เดินทางมา3-8 ปี
ถ้างั้นก็ต้องเตรียมของไปค่อนข้างเยอะเลยนะ
ก็ใช่ไง แล้วจากนั้นก็ต้องไม้ ไม่ใช่ไม้ต้องมีพวกแร่ขวานนู่นนั่น
แล้วก็เอาไม้ไปด้วย ทำเป็นที่พักอะ ไม่ใช่วันนี้ใช่ไหม
วันนี้แหละ
ฮะ
วันนี้แหละแค่ part ต่อไปแค่นั้นเองโอเคก็จบไปแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายเจอกันใหม่
วันนี้เนี่ยนะ
part หน้านะครับ
เอา